เป็นที่รู้กันดีว่าพวกเขาสวมแจ็คเก็ตพอดีตัว เสื้อคลุมยาวมีปก และหมวก Newsboy เนื่องจากรูปลักษณ์ที่หรูหรา จึงเป็นที่สะดุดตาบนท้องถนน และพวกเขาทำแบบนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะสนใจพวกเขา แก๊งนี้เต็มไปด้วยชายหนุ่มอายุระหว่าง 12-30 ปี และกลายเป็นปัญหาร้ายแรงสำหรับตำรวจเบอร์มิงแฮมในไม่ช้า ความหยาบคายและทำตัวมีปัญหาของพวกเขาก็กลายเป็นตำนานเช่นกัน หลายปีต่อมา ผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ของพิพิธภัณฑ์เวสต์มิดแลนด์โพลิสกล่าวว่า พวกเขาจะกำหนดเป้าหมายเป็นใครก็ตามที่ดูอ่อนแอหรืออ่อนปวกเปียก อะไรก็ตามที่สามารถขโมยได้ พวกเขาก็จะขโมยไป ชื่อของพวกเขาล่ะ Peaky Blinders คุณอาจจะเคยได้ยินชื่อเหล่านี้จากซีรีส์ดัง แต่มันไม่ใช่เรื่องแต่งทั้งหมด ยังมีข้อโต้แย้งเล็กน้อยเกี่ยวกับที่มาของชื่อ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว Peaky เป็นคำที่ใช้กับหมวกแบนๆที่มีปีกสำหรับคำแสลง Blinder นั้นคำนี้ยังคงใช้อยู่ในปัจจุบันในเบอร์มิงแฮม แต่ครั้งหนึ่งมันเคยใช้กันอย่างแพร่หลายเพื่อโชว์ให้เห็นถึงบางสิ่งหรือบางคนที่ดูประณีตเรียบร้อย การใช้หมวกปิดบังใบหน้าจากผู้คน เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมพวกเขาถึงถูกเรียกว่า Peaky Blinders พวกเขาไม่ต้องการให้ผู้คนหรือตำรวจจดจำ ทุกวันนี้พวกเขาถือเป็นกลุ่มแรกๆของการเคลื่อนไหวของเยาวชนยุคใหม่ วิธีแต่งตัว สไตล์ และคำแสลงของพวกเขาเป็นรากฐานของการเคลื่อนไหวของเยาวชนอื่นๆในศตวรรษที่ 20 เช่นพังเป็นต้น Peaky Blinders และแก๊งอื่นๆที่คล้ายกัน เกิดขึ้นเนื่องจากสภาพความเป็นอยู่ที่ไม่ดี และปัญหาทางเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมในอังกฤษในปลายศตวรรษที่ 19 แก๊งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเพราะความยากจน เหล่าเด็กหนุ่มต้องล้วงกระเป๋าเพื่อหารายได้ ผู้ชายที่ไม่ได้รับการศึกษาไม่ได้มีโอกาสทางอาชีพการงานมากนัก ดังนั้น การขโมยและการกระทำผิดทางอาญาอื่นๆ จึงกลายเป็นวิถีชีวิตของพวกเขา Peaky Blinders โด่งดังจากการทำแบบนั้น และอย่างมีสไตล์ ด้วยกางเกงขากระดิ่ง กระดุมมุก เสื้อคลุม ผ้าพันคอไหม และรองเท้าบูทหนังหัวเหล็ก พวกเขายังทำตัวอุกอาจที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันที่จริง เรื่องราวดังกล่าวเป็นสาเหตุที่ผู้สร้าง Peaky Blinders ตัดสินใจสร้างซีรีส์ขึ้นมา เขาจำเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พ่อเขาเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการถูกส่งไปให้ลุงของเขาพร้อมกับข้อความบางอย่าง ตอนนั้นเขายังเด็กและจำได้ว่ากำลังเคาะประตูและเห็นผู้ชายประมาณ 8 คนนั่งอยู่ที่โต๊ะ ทุกคนแต่งตัวเรียบร้อยไร้ที่ติ และสวมหมวกที่เป็นเอกลักษณ์ สิ่งที่น่าตกใจที่สุดงั้นหรอ มีเงินอยู่เต็มโต๊ะไงล่ะ กิจกรรมบางส่วนของพวกเขาที่ถูกรายงานครั้งแรกถูกเขียนในหนังสือพิมพ์ในเดือนมีนาคมปี 1890 ตอนนั้นกลุ่มนี้เริ่มมีชื่อเสียงในเรื่องของการสร้างปัญหาแล้ว จริงๆ แล้วพวกเขามีความสุขที่การกระทำของพวกเขาถูกบันทึกลงในหนังสือพิมพ์ระดับประเทศ ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1800 แก๊งนี้ประกอบด้วยผู้คนหลากหลายช่วงอายุ ตั้งแต่อายุเพียง 12 ปีจนถึงอายุ 30 ในไม่ช้า กลุ่มนี้ก็สร้างสถานภาพในแก๊ง โดยเรียงลำดับตามลำดับชั้นที่ไม่เป็นทางการ สมาชิกที่มีอิทธิพลที่สุดของ Peaky Blinders คือชายที่รู้จักกันในชื่อเควินมูนนี่ซึ่งไม่ใช่ชื่อจริงของเขา จริงๆ แล้ว ชื่อจริงของเขาคือโทมัสกิลเบิร์ต แต่เขามักจะเปลี่ยนนามสกุลเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับกุม เขาได้เป็นหัวหน้าแก๊ง ซึ่งถือว่าเป็นจุดสูงสุดที่เขาได้มีอำนาจ ในปี 1899 เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นพยายามควบคุมการกระทำของพวกเขา โดยทำการมอบหมายงานให้พลตำรวจไอริชในเบอร์มิงแฮม จุดประสงค์ก็คือเพื่อเพิ่มระดับการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ แม้ว่ามันจะไม่สำเร็จก็ตาม Peaky Blinders ได้สร้าง connection ที่มั่นคงกับตำรวจท้องที่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงทำสิ่งที่ทำเป็นประจำต่อไปอย่างไม่ทุกข์ร้อน ในขณะที่อำนาจของตำรวจลดลง แต่อะไรที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากแก๊งอื่นๆล่ะ สไตล์ของพวกเขามีความเกี่ยวข้องกับความมีชื่อเสียงอย่างมาก เพราะมันมีประสิทธิภาพในหลาย ๆ ด้าน ในแง่หนึ่งมันทำให้พวกเขาได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และทำให้พวกเขาแตกต่างจากพวกแก๊งอื่น ๆ ยิ่งไปกว่านั้น การแต่งกายของพวกเขายังแสดงถึงความมั่งคั่งและหรูหรา พวกเขาดูมีเงินมากสำหรับคนอื่นๆ รอบๆตัว พวกเขายังทำให้แน่ใจได้ว่า สมาชิกในครอบครัวมีรูปลักษณ์เช่นนี้ ซึ่งรวมถึงภรรยาและแฟนสาวที่สามารถซื้อชุดและเสื้อคลุมแพงๆได้ ซึ่งแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆ ผู้หญิงมีส่วนร่วมในแก๊งเหล่านี้เท่าๆกัน โดยมีหลักฐานว่าสมาชิกแก๊งที่เป็นผู้หญิงมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ที่ใหญ่มาก หญิงสาวจะแต่งตัวให้ดูเหมือนสมาชิกแก๊งเช่นกัน และสวมชุดที่เป็นชายครุยาว ผ้าพันคอสี และกระโปรงสีหรือลายทาง การแต่งกายที่ฟุ่มเฟือยนี้ยังเป็นการท้าทายตำรวจอีกด้วย เจ้าหน้าที่สามารถจดจำชายคนหนึ่งว่าเป็น Peaky Blinders ได้อย่างง่ายดายแต่ยังคงไม่มีอำนาจต่อการกระทำผิดทั้งหลายของพวกเขา ส่วนใหญ่แล้วตำรวจแทบจะจำหน้าสมาชิกแก๊งไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ในส่วนของความถูกต้องทางประวัติศาสตร์ มันมีความแตกต่างอยู่เยอะระหว่างในซีรีส์และแก๊งในชีวิตจริง อย่างแรก เวลาแตกต่างกัน Peaky Blinders ตัวจริงมีบทบาทมากในช่วง 1890 ไม่ใช่ช่วงปี 1920 ตามที่เห็นในซีรีส์ นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาสูญเสียอำนาจไปเมื่อปี 1910 ให้กับแก๊งคู่แข่ง The Birmingham Boy การกระทำผิดของพวกเขาไม่ได้น่าเร้าใจอย่างที่ปรากฏในหนังเช่นกัน สมาชิกที่เป็นที่รู้จักกันดีของ Peaky Blinders คือแฮร์รี่โฟถูกจับในข้อหาขโมยจักรยาน เฮนรี่ไลท์ฟูดเป็นชายคนแรกที่ถูกเรียกว่า Peaky Blinders เขาอาศัยอยู่ที่แกริสันเลนในเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตของเฮนรี่ไลฟ์กูดมีอยู่ไม่มากนัก นอกเหนือจากที่ตำรวจบันทึกไว้และถูกเจอโดยสื่อ เป็นที่ทราบกันว่า ตลอดชีวิตของเขาเคยทำงานเป็นช่างหล่อ ช่างปั้น คนโม่โลหะ และช่างทาสี เขาเริ่มทำตัวแย่ตอนอายุประมาณ 22 ปี ทุกอย่างเริ่มต้นจากการขโมยนกพิราบที่ใช้ในการแข่ง และท้ายที่สุดก็นำไปสู่การเผชิญหน้ากับตำรวจเฮมิลตามลำพัง และถึงกับดวลกับนักสืบด้วย ในช่วงบั้นปลายของชีวิต เขาต้องเลี้ยงดูครอบครัวของตัวเอง สถานที่นัดพบที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของพวกเขาคือผับชื่อเดอะการิสันซึ่งสร้างขึ้นมาใหม่ในซีรีส์ เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นสำนักงานใหญ่อย่างไม่เป็นทางการ แต่ในชีวิตจริง อาคารไม่ได้สวยงามเหมือนที่เห็นในทีวี Peaky Blinders มีบทบาทในเบอร์มิงแฮมจนถึงปี 1910 จากนั้นพวกเขาก็ถูกยึดอำนาจโดยแก๊งขนาดใหญ่ที่เรียกว่า The Birmingham Boys โดยแก๊งนี้นำโดยบิลลี่คิมเบอร์ ชายที่มีชื่อเสียงพอๆกัน อำนาจของเขาแผ่ขยายจากเบอร์มิงแฮมไปยังทางเหนือของอังกฤษ และลอนดอนระหว่างปี 1910 และ 1930 กลุ่มของเขาเป็นที่รู้จักกันในเรื่องแทงม้า การติดสินบน การลักลอบขนของ และอื่นๆ บิลลี่คิมเบอร์เป็นหัวหน้าแก๊งที่ใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักรเป็นเวลาหลายปี หลังจากมีอำนาจในมือมาหลายปี คิมเบอร์ก็เสียชีวิตลงเพราะสุขภาพไม่ดี แต่เรื่องราวก็ไม่ได้จบลงแค่นั้น เมื่อแก๊งถูกยึดอำนาจโดยกลุ่มซาบินี ชื่อของพวกเขามาจากชาลส์ ซาบินี ชายชาวอิตาลีอังกฤษที่เกิดในคลาร์กเคนเวลส์ในปี 1888 ซึ่งมีชื่อจริงว่าออตตาเวียแฮนลีย์เขาได้รับฉายาว่าราชาแห่งแก๊งม้าแข่ง เขามีอิทธิพลต่อการกระทำผิดกฎหมายต่างๆในลอนดอนในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เขาดูแลคลับหลายแห่งและมีสมาชิกประมาณ 100 คนในแก๊งที่มีชื่อเสียงฉาวโฉ่ของเขา ซาบินียังเป็นที่รู้จักกันในเรื่อง connection มากมายกับตำรวจและเจ้าหน้าที่ต่างๆด้วย การมีอำนาจเพิ่มขึ้นของแก๊งอื่นไม่ใช่สิ่งเดียวที่นำไปสู่การสิ้นสุดของ Peaky Blinders แต่การดูแลรักษาความสงบ และการลงโทษต่อสิ่งที่พวกเขาทำเริ่มเข้มงวดขึ้นด้วย การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากออกจากแก๊ง และมีคนเข้ามาแทนที่น้อยลง นอกจากนี้ คนหนุ่มสาวก็เริ่มมีโอกาสมากขึ้น พวกเขาเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้น และต้องการไปโรงเรียนเพื่ออนาคตที่ดีขึ้น พวกเขายังเรียนรู้ที่จะมีวินัยด้วย สโมสรมวยให้ทางเลือกมากมายแก่คนในแก๊งที่มีความมุ่งมั่นด้วย สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของแก๊งตั้งแต่แรกคือความจริงที่ว่า พวกเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของที่ไหนสักแห่ง ดังนั้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 1920 คนที่เหลือของ Peaky Blinders จึงย้ายไปอยู่ชนบท และส่วนใหญ่หายไปจากสายตาของแก๊งซาบินี